อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันเขมรหน้าชากะจะฟ้องไทยขึ้นศาลโลกล่าสุดทูตไทยส่งเรื่องถึง ยู เอ็น แล้วจับตา PHL ศูนย์สาม ของเขมรอาจมีผลกระทบต่อสี่จังหวัดอีสานใต้กองทัพไทยล็อกเป้าเขาพระวิหารปิดตายทางขึ้นถ้าอยากขึ้นไปไต่บันไดดิงขึ้นมาเองเขมรยังใช้โดรนพีชีพอย่างต่อเนื่องถล่ม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ยั้งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมารวมถึงอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของกองทัพภาคที่สองท่านผู้ชมครับยังคงติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับกองทัพภาคที่สองได้ออกมานะครับชี้แจงสถานการณ์ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับไปดูกัน
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ สถานการณ์ในห้วงที่ผ่านมา สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องทุกพื้นที่ โดยฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยในหลายจุดสำคัญ ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อกำลังพลและประชาชนในพื้นที่ โดยกองทัพภาคที่สองได้สั่งการให้หน่วยปืนใหญ่ฝ่ายเรายิงไปยังที่ตั้งยิงอาวุธสนับสนุนต่างๆของฝ่ายข้าศึกทุกพื้นที่ ตามหลักการป้องกันตนเองภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศและกฎการใช้กำลังอย่างเคร่งครัดสรุปการใช้อาวุธของฝ่ายกัมพูชาวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ลูกจรวด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ นัด รวมถึงปัจจุบัน แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นัด ใช้ปืนใหญ่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด และใช้โดรนทิ้งระเบิด เอฟ พี วี ต่อฝ่ายเราจำนวน หกสิบสาม ครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำ พื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายกัมพูชาได้มีการปฏิบัติการโจมตีหลายครั้งได้แก่การใช้อาวุธยิงสนับสนุนและการใช้ระเบิดขว้างในพื้นที่ช่องอานม้า เนิน หกเจ็ดเจ็ด และตลาดช่องอานม้าฝั่งไทย พื้นที่พระวิหารฝ่ายกัมพูชาใช้เครนก่อสร้างในพื้นที่เป็นจุดตรวจการโดยมีการติดตั้งกล้องและอุปกรณ์ตรวจจับด้วยสัญญาณเรดาร์ทำให้ในห้วงที่ผ่านมาฝ่ายทหารไทยได้รับบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตในวันนี้จึงได้ดำเนินการยิงทำลายเครนก่อสร้างดังกล่าว เพื่อทำให้ฝ่ายกัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางทหาร พื้นที่ปราสาทตาควายฝ่ายกัมพูชามีการใช้โดรนพีชีพ เอฟ พี วี จำนวนมากและชุดชปโดรนฝ่ายเรา ถูกโดรนข้าศึกทิ้งระเบิดกำลังพลฝ่ายเราปลอดภัย ฝ่ายตรงข้ามมีการยิงปืนออกมาจากตัวปราสาทฝ่ายเราใช้พลซุ่มยิงในการยิงตอบโต้ตามเหตุการณ์และมีกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ประมาณ ยี่สิบ นัด นอกจากนี้ฝ่ายกัมพูชายังใช้อาวุธยิงเข้าใส่พื้นที่พลเรือนฝ่ายไทย โดยวันนี้ตรวจพบการยิงอาวุธจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่ใกล้เคียงโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ ห่างประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งกองทัพที่สองได้ประเมินความเสี่ยงแล้วจึงต้องรีบแจ้งเตือนให้ดำเนินการเคลื่อนย้ายบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยเจ็บเข้าที่ปลอดภัย สำหรับการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือกำลังพลที่บาดเจ็บ หน่วยแพทย์กองทัพภาคที่สองได้เตรียมความพร้อมในการรักษาพยาบาล โดยทำการจัดตั้งที่พยาบาล พร้อมให้การรักษาพลเรือนและกำลังพลทหารเพื่อช่วยชีวิตในภาวะวิกฤต ก่อนที่จะส่งต่อการรักษาไปยังโรงพยาบาลในเขตหลัง โดยการส่งกลับผู้ป่วยดำเนินการด้วยรถพยาบาลเป็นหลัก และในกรณีผู้ป่วยวิกฤตได้ประสานใช้เฮลิคอปเตอร์พยาบาล สกายด็อกเตอร์ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุด กองทัพภาคที่สองจะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อความมั่นคง ปลอดภัย และรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง
นี่ก็เป็นคำชี้แจงนะครับคำรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สองนะครับท่านผู้ชมก็ข้อมูลก็ตรงกับที่เรานะครับทำคลิปกันมาทั้งวันท่านผู้ชมครับซึ่งบางภาพนี่ก็ใช้ด้วยกันด้วยนะครับอันนี้ก็คือยืนยันอีกทีว่าแหล่งข่าวของเราก็มาจากทางฝั่งของกองทัพนะครับที่ช่องผมเอามาใช้นะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะครับสื่อเขมรดิ้นตายแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้อย่างพนมเปญโพสต์นะครับ ออกมาโพสต์บอกว่าพลเรือนกัมพูชาเสียชีวิตเก้ารายเป็นทารกหนึ่งรายบาดเจ็บสี่สิบหกราย เหตุกองทัพไทยรุกรานด้วยอาวุธหนักเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายพลเรือนลั่นรัฐบาลกำลังรวบรวมหลักฐานยื่นฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศท่านผู้ชมครับอืมนะฮะมันก็จะพยายามลากเราขึ้นศาลโลกนะฮะสำหรับเขมรท่านผู้ชมครับพูดอะไรไม่ดูตัวเองในพวกนี้นะฮะเขมรตาแตกก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมใครได้ดูคลิปผมบอกกล่าวไปแล้วนะครับมันเอาเด็กผู้หญิงไปประกอบลูกปืนคอนะฮะยิงถล่มใส่ไทยอยู่เลยนะครับเออเมียประกอบผัวยิงก็ต้องบอกว่าไม่พูดถึงเลยเหรอฟ้องมาก็ฟ้องกลับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันยิงใส่โรงพยาบาลไทยเราด้วยนะฮะวันนี้เองเนี่ยสื่อของ บี บี ซี ก็ลงพื้นที่ด้วยเห็นกับตานะครับท่านผู้ชมห่างโรงพยาบาลแค่ห้าร้อยเมตรนะฮะโชคดีที่แม่พากันหลบลงบังเกอร์กันหมดแล้วนะครับสำหรับคนป่วย ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าทางรัฐเองก็เดินเกมเร็วนะครับก็พาผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศเนี่ยลงพื้นที่และล่าสุดนี้ไม่รอช้าแล้วครับ เราได้ส่งเรื่องราวถึง ยู เอ็น เรียบร้อยแล้วนะครับให้เขมรมันเก็บหลักฐานต่อไปแต่เรานี่ส่งถึง ยู เอ็น แล้วนะครับท่านผู้ชมล่าสุดนะครับเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรของไทยประจำ ยู เอ็น นะครับได้ส่งหนังสือถึงประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับประจำเดือนธันวาซึ่งผู้แทนเป็นชาติของสโลวีเนียนะฮะท่านผู้ชมที่เป็นประธานอยู่ในตอนนี้ท่านทูตเชิดชัยส่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยเดินเกมก่อนเขมรนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งในเนื้อหาเอกสารที่ส่งให้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับไล่มาตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาเลยทีเดียวนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขมรเนี่ยยิงใส่ทหารไทยของเราก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ไล่เรียงมานะครับวันที่แปดนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ตลอดทั้งวันวันนี้รวมถึงพูดถึงการโจมตีการยั่วยุนะครับและยิงแบบไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาด้วยงานนี้เขมรเละนะฮะเราเองได้ส่งเอกสารถึง ยู เอ็น เรียบร้อยแล้วละครับ กลัวซะที่ไหนล่ะครับเอาให้สุดเอาให้จบนะฮะท่านผู้ชมครับถ้ามาหยุดตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเสียของเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องบอกเอาให้จบนะฮะให้มันสิ้นสภาพไป พอมีอย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นหอกข้างแคร่แทงเราอยู่ทุกครั้งนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเขมรเนี่ยท่านผู้ชมล่าสุดไปอัปเดตกันหน่อยแล้วครับ ด่วนแล้วครับกองทัพภาคที่สองเปิดเผยนะครับเขมรใช้ฝูงโดรนพีชีพ เอฟ พี วี นะครับทิ้งระเบิดใส่ทหารไทยที่ปราสาทตาควายนะฮะเขมรยิงปืนจากตัวปราสาทนะครับไทยใช้พลซุ่มยิงเนี่ยตอบโต้ โอ้โหนะฮะปราสาทตาควายเละขนาดนี้มันยังอยู่ในตัวปราสาทได้นะครับเขมรเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าดูตามช่องเนี่ยมันอุดนะฮะบังเกอร์ไว้เนี่ยเต็มช่องนะท่านผู้ชมครับมันก็โผล่แต่ปลายกระบอกปืนออกมาโอ้โหถึงแม้ว่าจะถล่มตรงนั้นมันก็เอามันไม่อยู่เหมือนกันนะรวมถึงความมึนของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ยังคงยิงตอบโต้ออกมาจากตัวปราสาทว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นะครับคณะศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สองได้ออกมาชี้แจงเมื่อกี้นี่เองนะครับแม่พอแถลงเสร็จมันก็เอาเลยท่านผู้ชมครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วฮะฐานกัมพูชายังคงระดมยิงจรวดหลายลำกล้องนะครับอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับยิงจากพื้นที่ชุมชนที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับไปยังพื้นที่ชายแดนแถวจังหวัดศรีสะเกษนะฮะท่านผู้ชมครับอ้าวนะครับก็ยังคงสาดกระสุนใส่ไทยของเราอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังคงกระหน่ำกันอยู่ในช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมไปพูดถึงเรื่องนี้หน่อยท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายคนคงกังวลนะครับกับข่าวคราวของ พี แอล ศูนย์สาม ของเขมรนะครับที่วันนี้นะครับทางฝั่งของกองทัพเนี่ยออกมาบอกกล่าวเคลื่อนย้ายมาที่กำปงธมนะครับซึ่งตรงนั้นเองเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างประเทศนะครับไม่ว่ามันจะเลี้ยว ลงใต้เลี้ยวขึ้นเหนือเนี่ยโดนไทยของเราทั้งหมดท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับถ้าขึ้นเหนือมาก็เป็นทางฝั่งของกองทัพภาคที่สองทั้งสี่จังหวัดตรงนั้นซึ่งก็น่าเป็นห่วงท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยเพจทางรถไฟมรณะเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับได้ออกมาเปิดเผยภาพจากดาวเทียมอันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่จอดอยู่ที่กำปงธมนะฮะกองบัญชาการกองทัพไทยของเราตอนนี้ก็ได้ชี้แจงมาแล้วนะครับก็เป็นเรื่องจริงมีจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับเคลื่อนไปยังที่กำปงธมนะฮะท่านผู้ชมครับโดยกำปงธมเนี่ยนะครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของโตนเลสาบ โดยระยะทางจากกำปงธมเนี่ยนะครับไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมในการใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับจากการวิเคราะห์ของเพจทางรถไฟมรณะนะฮะท่านผู้ชม เพราะอยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร หากทางฝั่งของกัมพูชาจะใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม ได้อย่างเต็มศักยภาพเนี่ย ต้องมีระยะยิงนะครับอย่างน้อยต้องตั้งฐานยิงที่จังหวัดพระวิหาร หรืออุดรมีชัย นะครับ หากตรวจพบว่า พี เอส แอล ศูนย์สาม อยู่ที่จังหวัดกำปงธมนั่นหมายความว่าทางกัมพูชาก็มีแนวคิดที่จะใช้อาวุธนี้ในการยิงระยะไกลเข้ามาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง หรือภาคอีสานของไทยเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังและติดตามข่าวสารจากทางภาครัฐต่อไปก็ต้องบอกว่ามันไปได้ทุกที่ทุกทางท่านผู้ชมครับเราตรวจพบหนึ่งระบบนะครับในการเคลื่อนย้ายในครั้งนี้นะครับมันจะวิ่งขึ้นเหนือหรือมันจะวิ่ง ลงใต้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบกันหมดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวัดใจจีนแหละนะครับเพราะว่าเป็นที่ผู้ให้บัตรนะฮะท่านผู้ชมครับว่าจะให้อนุมัติยิงหรือไม่นะครับเพราะว่า พี เอส แอล ศูนย์สาม เป็นของจีนจะต้องใช้ดาวเทียมจีนนำวิถีนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งจีนเขาคงไม่ให้อยู่แล้วแต่ถ้ามันมีการแฮ็ก โดยที่จีนไม่รู้อันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้ดาวเทียมจากจีนอยู่ดีในความรู้สึกผมนะถ้าเป็นฮุนเซนเนี่ยมันเอามายิงตั้งแต่รอบแรกแล้วท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันยิงไม่ได้นะฮะมันก็เอามาขู่แหละตอนนี้ เดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องนี้หน่อยท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเขาพระวิหารที่เราเองเนี่ยเพิ่งจะไปถล่มเคนเขมรเนี่ยพังยับนะครับที่ทางขึ้นปราสาทพระวิหารท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่างานนี้เองเนี่ยนะครับก็รุ้นอยู่ว่าทหารไทยของเราจะไปหยุดที่ตรงไหนนะครับจะหยุดแค่ตีนปราสาทหรือเปล่าหรือว่าจะถล่มไปให้สุดซอยเลยท่านผู้ชมครับหลายคนลุ้นนะ ไหนๆก็ถล่มเคนตรงนั้นแล้วนะครับเอาให้สุดซอยเลยด้วยกันก็ต้องบอกว่าทหารเขมรเนี่ยนะครับมันใช้พื้นที่เขาพระวิหาร เป็นฐานทัพนะครับท่านผู้ชมซึ่งพื้นที่ที่มันมีข้อพิพาทกันอยู่ก็คือตัวปราสาทเนี่ยเป็นมรดกโลกซึ่งมันเอาไปทำเป็นฐานทหารเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าไอ้พวกยูเนสโกตาบอดหรือเปล่านะฮะไม่ลงมาตรวจสอบสักทีตอนนี้เองมันเปลี่ยนสภาพไปแล้วนะครับจากโรงแรมรีสอร์ทแถวนั้นแม่มันดัดแปลงเป็นฐานทหารหมดเลยท่านผู้ชมครับทางโค้งทางขึ้นซึ่งขึ้นนะครับล้ำดินแดนไทยเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ไทยของเราจะผลักดันเขมรเนี่ยนะครับจนตกเหวเลยหรือเปล่าโดยเฉพาะถนนที่มันอยู่ในไทยที่มันทำถนนล้ำอธิปไตยของเราขึ้นมาจะตัดตรงนั้นเลยไหมท่านผู้ชมครับซึ่งผมเห็น โอ้โห แผนที่นะครับการวางแผนของ ทางการทหารไทยแล้วเนี่ยนะครับเปิดเผยไม่ได้ย้ำไว้ตรงนี้นะครับเปิดเผยภาพนี้ไม่ได้เพราะว่าทางฝั่งของกองทัพไม่ให้เปิดเผยภาพนะครับแผนปฏิบัติการของกองทัพนะครับมีแนวโน้มสูงผมใช้คำนี้ได้กันว่านะครับเขมรจะไม่มีทางขึ้นเขาพระวิหารอีกต่อไป ท่านผู้ชมครับอันนี้น่าสนใจนะครับ เขมรจะไม่มีทางขึ้นเขาพระวิหารอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมอ่ะพูดคำนี้แหละเอาแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับรอติดตามผลงานของกองทัพอยู่เชียร์นะครับพี่นะฮะลุยให้มันสุดแดนสุดซอยไปเลยตรงนั้น ถ้ามันจะขึ้นมาให้มันขึ้นทางฝั่งของมาลายดิงมันเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะฮะ อี พี นี้ผมมีข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ